สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับหนุ่มไทบ้านคือเก่าเด้อพี่น้อง ช่วงเช้าๆครับ พาพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มีจ่ำปลาเด้อครับ จ่ำปลานิลพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้ดิบ ตัวนี้สุกครับ เฮ็ดสองอย่างนะพี่น้องนะ จ่ำปลานิลครับ แล้วก็แจ่วขี้ปลาครับ ขมๆครับพี่น้อง ตัวนี้ตำเห็ดครับ ตัวนี้ซื้อมาเด้อพี่น้อง ตำเห็ด ซื้อมา อาหารสำเร็จรูปครับ ผักก็มีบักแตง ผักเม็ก หอมครับ กะหล่ำครับพี่น้อง มาพี่น้องมา กินข้าวเช้านำกันนะครับ แซ่บๆครับมื้อนี้ กินให้มันเบิดเด้อ นี่คำใหญ่ๆ <laughs> มาพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันครับ เอาเลย นี่สุกเด้อแม่เด้อ
เอามาตัวนี้
ตัวนี้สุกเด้อนี่เด้อ
บ่อยาก อยาก
เอา บ่อยากก็ว่า อยากเห็ดบ่ พี่น้อง จ้ำเลย นี่ครับ คำใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย บาด อุ้ย มันขมครับ ดีขนาดครับ ขมอำลำ เอา ลองดูตัวนี้ นี่พี่น้อง ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่ไปเลย เน้นๆเลย
ไว้หมดหลายแท้
หมดขึ้นเนาะ
งอๆอยู่
นี่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย คำใหญ่ๆเลยครับนี่ บ่ อยู่ครับ มีผักเม็กครับ ตำเห็ด ครับ นี่นะ จางหน่อยครับ
ข้าวเหนียวข้าวเย็นไป
พอดีตัวเนาะ ปั่นพอดีเหนียว
คนถือ
นะ กินกับสุกรวมกันเลยครับพี่น้อง ยูเนียนใส่กันเลย นี่ครับ แจ่วขี้ขมๆ เลยครับบัดนี้ อาหารเช้าพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ ได้ปลานิลมาครับมื้อนี้ เอามาจ้ำครับ ขี้ขมๆ ครับพี่น้อง ราคาเป็นยังล่ะครับ ครับ ครับ
แล้ว
เอาแบบมันแปะซะก่อนพี่น้อง นี่ เอาแบบสูตรแปะซะ ใส่เข้าไปครับ หอมเหิม ใส่เข้าไปเลยพี่น้อง นี่ เฮ้ย นี่ เข้าไป ใส่เข้าไป ตักน้ำจิ้มขี้มัน น้ำจิ้มขี้ปลาราดลงไปครับ นี่ นี่ครับ เฮ้ย จ่ำปลา จ่ำปลาแบบแปะซะ <laughs> นี่ครับ มันแบบใส่บ่วงวะ นี่ครับ ขมขนาดเลย
ทั้งขมทั้งเผ็ดแหละ
ครับ บ่เผ็ดปานใด ใส่ปลาครับ ใส่ขี้มันนะครับเนี่ย ใส่ลงไปเลย รวมดิบกับสุกสองกษัตริย์ เมี่ยนเข้าไปเลย ขมๆ ครับนี่ โอ้ย ตายบ่เรื่องครับเลย ขมได้ใจขนาดนั้น
กินจ้ำ
ครับขนาดพี่น้อง
แต่ยังอันเห็ดถอก
ก็อยู่แล้วครับบัดนี้ คำถ่ายห่อกันจักบาทนะ รวมมิตร เข้าไปเลย โอ้ ขมดีครับพี่น้องเอ้ย ขี้มัน ขนาดนั้นเอาบีมันออกแน่อยู่ได้นี่ คันเอาบีมันใส่เบิดนี่แฮงขมกว่านี้ ฮะ พี่น้อง โอ้ คักๆ ดีหลาย โอ้ ดีครับพี่น้อง ก็อิ่มแล้วครับบัดนี้
เอาหยังมาอัดมันจั่งสิอยู่
มื้อนี้พาพี่น้องมากินจ่ำปลานิลนะครับพี่น้อง เฮ็ดทั้งสุกทั้งดิบนะครับ จ่ำปลานิลตัวละบ่พอโลดอกครับ แล้วก็แจ่วขี้ปลาขมๆ ครับนี่ กินเข้ากันครับพี่น้อง แล้วก็มีนี่ครับ ตำเห็ดพี่น้อง ซื้อมาครับ แล้วก็ผักเยอะแยะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หนุ่มไทบ้านคือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ